น่าจะจอดมาหลายปีแล้วนะครับมีถาวันด้วยถาวันที่ใส่ไฟนี่อันนี้ถาวันนะครับเต็มเลยปลูกวิญญาณปลูกมาจากแต้ต้นไม้นะครับจอดมาหลายปีแล้วไม่รู้จะติดไหมขี่หนูเต็มรถเลย นี้เชฟโรเลตซาฟิราครับต้องรอชมจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเช็คโค้ดคันนี้นะครับเชฟโรเลตซาฟิรา้วยเครื่องนี้นะฮะอันนี้หลักร้อยครับหลักร้อยหลักร้อยมันอยู่ตรงนี้นะซาฟิราตัวจับโค้ดมันนะต้องแกะนี่เอาก่อนแล้วก็มือล้วง้งไป ดันขึ้นไหมมีมาอยู่ใต้นี่เห็นไหมนี่ใสงตรงนี้เห็นไหมอันนี้เสียบเข้าไปชเช็คโค้ดปุดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับนี่อันนี้เราเอาอแบบใหม่มาใส<ม>่แล้วนะไ,ไ,นไฟขึ้นไหม,ไ,มไฟไม่ขึ้นนะไฟเช็คโค้ดไม่ขึ้นนะครับคันนี้มีปัญหาแน่นอนหนูกัดสายไฟมาแล้วหนูกัดสายไฟเละหมดแล้วครับ อันนี้เราซ่อมรีเลย์หลักแล้วนะครับสองตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่เอาตัวนี้อเอาแค่ใช้ได้ก่อนเอาเอามันติดก่อนแล้วก็อย่างอื่นก็นจะไล่ต่อเพิ่มเติมนะครับอ้าวสตาร์ทครับ เราแก้ไขระบบไฟเรียบร้อยนะครับก็ติดแล้วแวระบบไฟโชว์เดี๋ยวจะไล่แก้อีกทีนะครับตอนนี้คือเอาให้ปิดก่อนอันนี้เครื่องติดแล้วนะเสียงเพาะๆเลยนุ่มๆโอ้ยขนาดรถจอดนานนะเสียงนุ่มขนาดนี้เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีไฟอะไรโชว์บ้าง มีมีไฟเครื่องยนต์โชว์นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นไฟระบรบระบบอะไรอย่างเงี้ยระบบ ABS มากลื่อนถลายมากอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ไม่แม่นนะยก็มันมีไฟโชว์สองอันเนี้ยนะอันนี้อันหนึง่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่งนะครับไฟเครื่องไตเ,เครื่องเรื่อนิ่งมากเลยนะแต่ตอนนี้ยังชิดคูดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่สื่อสารกับ ื่องสแกนนะครับเครื่องสแกนไม่ติดต้องไลไฟต่อนะตอนนี้เอาติดก่อนก็คือเครื่องติดแล้วชิปรุ่นเซฟร่าจอดมาหลายปีแล้วครับตันนี้คือปลุกชีพ เรียบร้อยเหลือไล่ลระบบเก็บรายละเอียดนะครับถ้าชอบคลิปดีๆมีสาระก็อยาลืมกดติดตามชร์งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเก็บเมนมันต่อบายบายจุบ๊บ